สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วครับ 5 โมงแลงครับ อัปเดตครับรายงานครับ รายงานครับ สถานที่จอดรถครับ สถานที่การแสดงครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เฮาแสดงอยู่ที่ บ้านกุดเมืองฮามครับพี่น้องครับ บริเวณจอดรถก็คือหลังเวทีแหละครับมื้อนี้ บริเวณงาน หลังเวทีครับพี่น้องครับนี่ครับ รถทุกคัน สิได้มาจอดนี่หมดครับเพราะว่า เพิ่นกันบริเวณงานตามจริงบริเวณงานกว้างครับ กว้างแล้วก็ยาวครับแต่ว่าเพิ่นกันไว้แนวใดผมก็บ่จักเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ตอนนี้ทีม นักแสดงก็เริ่มทยอยมาแล้วครับผม เริ่มมากันกันสิจอดบริเวณนี้แหละครับ เป็น ทุ่งนาสาธารณะครับหิมหนองครับหิมกุดเมืองฮามครับ พื้นที่ก็จะขรุขระแน่เนาะครับเนาะมีบวกมีหลุมเป็นธรรมดาครับ ถ้านานหน้าน้ำก็น่าจะท่วมครับแถวนี้ครับ เบิ่งแล้วครับตามสถานการณ์ ตาม ภูมิศาสตร์ตามภูมิ ประเทศ ครับผม โอ้มื้อนี้คือเป็นลักข้ามคลองคักแท้มื้อนี้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิไปเฮาสิไปได้ฮะสิได้บ่ได้เฮ็ดสะพานบ่นี่ แหม โอ้นี่ครับนี่น้องครับ อ๋อ <laughs> ย่างแล้วครับอ้อมครับ พี่น้องครับ อ้อม ห้องน้ำเพิ่นเอามาให้ไว้ให้หมอลำครับ น่าสิทันได้ใช้บ่ได้ห้องน้ำน่าจะเอามาให้ไว้หมอลำ ห้องน้ำรถครับ นี่ครับ นี่ครับ รอไฟก่อนถึงจะใช้ได้ ครับ เอา มาฮอดหลังเวทีแล้วพี่น้อง เต้นพออาทิตย์ เต้นพออาทิตย์ โอ้มื้อนี้หมอลำมีห้องน้ำได้ใช้เด้อ มีห้องน้ำแล้ววะ น่าสิให้หมอลำนี่ล่ะใช้เนาะมาบ่อยู่หลังฮ้านแหม เต็นท์อุ๋งอิ๋งครับ เต็นท์ลูกสาวอุ๋งอิ๋งครับ ข้างทางข้างถนน ครับ รถเพิ่นก็คือสิเข้ามาจอดบริเวณนี้น่าจะจอดได้แบบสบายๆ ครับ เต็นท์ใหญ่ครับพี่น้อง เต็นท์ใหญ่ เต็นท์ใหญ่ นี่น่าจะเป็นทางหลังครับ สีเทาครับ เรียงกัน สามเต็นท์ เอาให้ถืกแล้วกันครับ มานะเพชรบ้านแพง ครับพี่น้องครับ ข้างเครื่องปั่น ถ้าจำไม่ผิดป๋าโก้ทายเป็น น่าจะเป็นเต็นท์นี้ครับ เต็นท์มานะครับ พวก แม่ๆครับที่สิมาหาลูกชายเต็นท์นี้เด้อเต็นท์มานะครับผม ได้ยินแต่เสียงครับ บ่รู้ผู้ใดอยู่ทางในครับได้ยินแต่เสียง น่าจะพักผ่อนอยู่เอาพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ นี่ก็เต็นท์หมอลำครับเต็นท์ใหญ่ครับ หาเต็นท์นางเอกเต็นท์พระเอกก่อนพอดีอยู่ทางไหนเนี่ยสีแดงๆ ถูกหรือแพงสีแดงไว้ก่อนครับเต็นท์นางเอกพระเอกครับผม โอ้บรรยากาศดีครับ
มีมาม่าด้วย
ต่างกันครับเต็นท์พระเอกเต็นท์นางเอก โอ้ก็ได้บรรยากาศริมน้ำครับแก โอ้พระเอกนางเอกริมน้ำ เออ เนาะเปิดออกเนาะลูกเนาะฟังทั้งพุ่น ฟังหิมน้ำเปิดออกให้เอาเฮ็ดให้มันเปิดได้เด้อลูกเด้อ ครับ อากาศก็เป็นสีครึมๆครับ ครึมๆครับบรรยากาศมื้อนี้ครับ สบายๆครับ ลุ้นแต่ว่าน้องสิมาหรือบ่มากันนั่นล่ะน้องฟ้าน้องฝน ที่ดินทรายร่วนๆครับ ดินร่วนซุย หลังเวที ก็ว่าได้ครับอย่ามานะน้อง <laughs> โอ้ บรรยากาศอากาศดีดีพี่น้องเอ้ยมาเด้อ ผู้ใดอยู่ไกล เสียบบ่บอล ไกลได้อเฮามื้อนี้ เอ้ costume ครับพี่น้องครับ ไม่น่าจะเป็นเต็นท์ costume บ่ทันเอาของลงครับลุ้นครับ น้องฝน แล้วแต่เวทีก็เหมือนเดิมพี่น้อง ครับน้องๆครับแดนเซอร์ลูกๆแดนเซอร์ โอ้เพิ่นได้ขอนไม้แนวใดเนาะวัดเลยนี่ครับ ขอนไม้ โอ้ไฟ ครับกำลังลง ไฟกำลังลงครับ ไฟ มอนิเตอร์ครับพี่น้องครับโอ้บรรยากาศสุดยอด จอครับ ตอนนี้5 โมงครับ ถมเทสาดเสื้อมาเรียบร้อยแล้ว สาดเสื้อเข้ามาแล้วพี่น้อง แหมเต็มอาญะแล้ว สาดเสื้อ กวางแห้งครับพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเลยสังกะสี ป๋าโก้ครับผม ป๋าโก้สุริโยบ้านทำมาแรงเพิ่นบัตรจักบาทพอ
บัตรละร้อย
ปาดคือถือแท้
บัตรละร้อย มีไอ้มีงัวมีงัวควายอีก
บาท
รุ่นงัวรุ่นควายอีกแรง
ทางบัตรมีรุ่นวัวรุ่นควาย บัตรละร้อยทั้งบัตรแข็งทั้งบัตรอ่อนทั้งบัตรหน้างาน ไม่หมองอยู่
บัตรหน้างานกับบัตรอ่อนราคาเดียวกัน
เดียวกันเดียวกันครับ เอารุ่นพี่น้องรุ่นของใหญ่ครับสัตว์สี่เท้า <laughs> โอ้เกือบได้เป็นผู้ใหญ่การใส่แล้วผม ชื่อเสียงเราดีครับ แต่ว่าคนจำหน้าตาเราบ่ได้เรารูปหล่อหลาย หล่อแล้วบ่หล่อเขาก็ว่า โอ้ว่าเพิ่นผู้ใหญ่การใส่ แหมกว้างกว้างกว้าง ครับ ข้างนี้เพิ่นได้อ้อมสังกะสีอยู่พี่น้องครับ แต่ว่าข้างวัดทั้งวัดพี่อ้อมแล้ว นี่ครับ ไกลแห้งครับอ้อมไกลแห้งครับ <laughs> อ้อมไกลแห้ง เอ้าพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์ช่วงนี้สิยาวหน่อยจักหน่อยขอบคุณทุกการติดตามครับป๋าโกสุริโยบันทาคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ